ทุกกิจกรรมในชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะคะล้วนปล่อยก๊าซเรือนกระจกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นที่มาของภาวะโลกร้อนนะคะที่เราจะได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ ภาวะโลกร้อนเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างมากนะคะ แล้วมันก็เกิดจากการกระทำของเราเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะคะที่จะลดผลกระทบของก๊าซเรือนกระจกที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเรานะคะ เราจะอยู่ในโลกนี้ยังไงคะ ในโลกที่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างมันแปรผันไป ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้เลยนะคะ แหล่งอาหารนะคะ จากผลผลิตทางการเกษตรก็จะลดลงนะคะ อุณหภูมิโลกก็จะเปลี่ยนไป คุณภาพของน้ำ คุณภาพของอากาศเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ ถ้าเราต้องใช้ชีวิตไปอีกยาวนานนะคะ เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือมีผลสำรวจทักษะทางการเงินของคนไทยนะคะ จากธนาคารแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2565 เนี่ยเขาพบว่า 1 นะคะ คนไทยเก็บออมน้อย และ 2 คนไทยไม่พร้อมเกษียณนะคะ คือไม่ได้วางแผนการเงินไว้เลยอะค่ะ พอตอนจะเกษียณก็จะใช้ชีวิตลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเราพร้อมหรือไม่นะคะ เราก็ต้องจัดการตัวเองให้ดีที่สุด โลกที่ไม่มั่นคง แต่เราสร้างความมั่นคงในตัวเราได้ เราสร้างความสมดุลทางการเงินของตัวเราได้นะคะ ใครที่ต้องการจะเพิ่มความพร้อมให้กับตัวเองทำได้ง่ายๆ 3 พร้อมนะคะ พร้อมที่ 1คือต้องพร้อมจ่ายเมื่อฉุกเฉิน คนที่จะพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ก็คือควรจะต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้ประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ ตรงนี้ก็คำนวณง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเราใช้จ่ายเดือนละ 10,000 บาท เราก็ควรมีเงินสำรองอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เลยนะคะ 30,000 ถึง 60,000 บาท เก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน แต่ละคนจะมีเงินสำรองฉุกเฉินไม่เท่ากัน อันนี้หมายถึงว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นปุ๊บ เรารับมือได้ทันทีนะคะ อย่างเช่น น้ำท่วม ดินถล่ม ทำให้เราเปิดร้านขายของไม่ได้ หรือว่าที่ทำงานเขาโอ้โหเขาเล y off พนักงานเยอะมากเลย แล้วเราก็เป็นหนึ่งในพนักงานที่ถูกเล y off งั้นเงินสำรองฉุกเฉินก้อนนี้ค่ะ จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติ อย่างน้อยอีก 3 เดือน 6 เดือน เพื่อให้เราตั้งหลักได้ ใครที่ไม่มีเงินฉุกเฉินมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เราก็จะต้องไปกู้เงินระยะสั้นทันที ไปกดเงินสดทันที ไปรูดบัตรเครดิตทันที หรือต้องไปยืมใครต่อใครทันที การกู้ยืมเงินระยะสั้นเนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูง อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบทำให้เราจะต้องเป็นหนี้ แล้วก็ไม่สามารถออกจากวังวนหนี้อันนี้ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเงินสำรองฉุกเฉินต้องมีพร้อมไว้เสมอ พร้อมที่2 พร้อมใช้จ่ายในวัยเกษียณ ถามตัวเองนะคะ ว่าถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆๆๆจนเราอายุ 60 ปี แล้วเราก็เกษียณอายุนะคะ ใช้ชีวิตต่อไปสัก 25 ปีหลังเกษียณ ตรงนี้จะประมาณ 300 เดือนนะคะ โอ้โห 300 เดือนหลังเกษียณเตรียมเงินไว้พอใช้หรือยัง อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องเริ่มคิดเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะ เราจะรอให้อายุ 40 45 55 แล้วค่อยไปวางแผนเกษียณ มันก็เป็นไปได้แต่มันจะช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้นถามตัวเองตั้งแต่วันนี้ 300 เดือนหลังเกษียณ อยากใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ เราก็จะได้เงินก้อนโตๆมาก้อนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เรามีแล้วเท่าไหร่ ณ วันที่จะเกษียณเราจะมีเงินนะคะ ก้อนไหนบ้างที่จะใช้จ่ายเพื่อวัยเกษียณ 300 เดือน พร้อมที่ 3 เราต้องพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ เราต้องมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านนะคะ 1 เตรียมสตางค์ให้พร้อม 2 เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเราด้วย สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรง และที่สำคัญเราต้องพยายามอย่างยิ่งนะคะ ที่จะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราทำเรื่องง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรยิ่งใหญ่นะคะ แต่ทำประจำทำสม่ำเสมอ พร้อมที่3เนี่ยทำได้ง่ายมาก แล้วทุกคนก็เริ่มทำได้ทันทีนะคะ แบบนี้มันก็จะช่วยให้เรามีความพร้อมทั้งทางร่างกายนะคะ แล้วก็ทางสตางค์นะคะ มีเงินพร้อม มีกายพร้อม ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็3พร้อมนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลย
ผู้ประกอบการในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจะมีภูมิคุ้มกัน ก็คือถ้าเรามีการออมเงินแล้ว แล้วเรารู้จักออมรู้จักเก็บเงินอนาคตเนี่ยก็สามารถเอาเงินออมตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าอายุก็มากขึ้นทุกวัน อย่างน้อยก็จะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่สามารถมาใช้ได้ยามที่ไม่มีงานทำเนาะก็อันนี้ก็เป็นหลักประกันรายได้
เราก็ต้องรู้ว่าวัยหลังเกษียณเนี่ยเราจะมีรายได้หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีรายได้เราก็ต้องเก็บออมไว้ ฝากแบงค์ไว้เนี่ยนะเพื่อเอาไว้ใช้ในวัยหลังเกษียณทีนี้เมื่อมันอยู่ในวัยหลังเกษียณเรายังทำได้ เราก็ทำไปเท่าที่เราทำได้เป็นการใช้ไปในชีวิตประจำวันไอ้เงินออมที่เรามีอยู่มันก็ยังอยู่ ก็จะสามารถดำรงชีพอยู่ได้
การเงินมั่นคงด้วยเงินสำรองและแผนการเกษียณที่ดี